เพลงอะไรรู้ยังอะเหรอเออ
เพลงมีอะไรอ่ะ รู้ยังรู้แล้ว
รู้ยังอะเหรอใช่
รู้แล้ว
รู้แล้ว
ดูแล้ว
รู้ยังอะดูแล้ว
เรื่องดูแล้ว ชัดเจน
ไม่รู้
ดูดิ
ถ่ายเป้า
ไม่เอา
เออ
น้ำเลือกมา
ทำไมดูคึก
เอาแฟ้มออกมา
ดีดีดีแล้ว เออถือให้มา
พี่หยิบแฟ้มมาสิ พี่ต้องถือพี่ถือของอยู่
บอกไปหาวิธีมาว่ากินยังไงให้เรา อ้วนกว่า
ไปบุฟเฟ่กัน
ยังไงดีอ่ะเสริมสร้าง
หมั่นไส้ตรงทำไงให้อ้วน
ทำไงดีมัน
ทำไงให้อ้วนกูหลักกูอยู่เฉยๆก็อ้วนละ
เนี่ยคนอื่นจะหมั่นไส้ มึงหายใจก็อ้วนอะ ลมเข้าตัว
ที่ต้องพองอย่างนี้ไม่
พองเลยเออ
มองลม
พองลม จริงๆหน้าเป็นจุดๆต้นไม้อะรู้ยัง
คือ
สบายใจสบาย
คือเออทำไมมันดูคึก
คือตอนเข้าไปคือเกรงมากด้วยความที่เราแบบพอเข้าไปพี่เขาคุยชิวๆแล้วเลยถามเขามาว่าแบบ หนู ไอ้นี่ไม่เห็นเครียดเลยอ่ะหนูนึกว่าจะเครียดกว่านี้อะไรเงี้ยเขาบอกเครียดอะไร
เออไม่ดูไม่เครียดเลย
เขาบอกว่าปกติแต่งตัวอย่างนี้หรือเปล่าดูโตจังเขาบอกอ๋อปกติไม่ได้ใส่แบบนี้อ่ะ
ไม่
ปกติใส่อะไรคะ รองเท้าแตะค่ะ
พี่ปานบอกอยากให้แต่งแบบ sport sport เขาบอกอ๋อ
เออเออ
เออสปอร์ตอยู่แล้วป่ะ
ปกติหนูก็ใส่อย่างนั้นแหละแต่ว่าหนูนึกว่าพี่จะจริงจังแบบ
สวัสดีค่ะ
พี่แนน
แนนบอกเลยวะ
อะไรวะ
แนนขอคำนึงให้หงหยกค่ะ
พี่ต้นพี่ต้น
ขอสามคำให้หงหยกวันนี้
พี่ต้น ไปติ่ง เฮ้ยพี่ต้นติ่งคืออะไร
เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้น
เพิ่งเห็นไง
อ๋อ
อืมเกาหลีใส่กูด้วย
บอส
โอ้ตาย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 น่าน่าน่า
อะไรล่ะ
แต่ก็
รถรถหน่อย
หลบลน
หลบรถหน่อย
ยังอีก เดี๋ยวกูได้ยินนะ มึงแหละแป้ง
เห็นเห็นจุดๆปะ
อืมมันเป็นแบบแดดสึ
หน้ามันเป็นจุดอะต้องไป
อืม มันเป็นแดด
ลมก็ลมจะแดดก็แดด
ไปเอาไปไหมเอาลากไฟอ่ะ
ไป
ไม่แดดก็แดด
ใจไอ้ใจที่เราคิดไว้อะเหรอ
เธอคงยังไม่รู้
นี่นี่ไง ไปหัวอยู่ตรงนี้ เราต้องอยู่ตรงเออเนี่ยเนี่ยแป้ง
ใช่
ดูแลเธอ
อยู่ตรงเขาหนูเตี้ยวแหละ เออ นั่นแหละ ไปถึง
หลบสุดฤทธิ์คือครูร้อน
กางเกงมันสั้นเนาะ
อืมอืม
แต่สปอร์ต
หนูว่าขายาวไง
เออเราจะขายาว
ขายาวขายาว
คือไปหน้าตอนแรกที่มีความกังวล เดินออกมา
ลงแล้ว